MissionToTheMoon Podcast brought to you by
ศศิแอคเนโซล เจลแต้มสิว ปราบสิว แล้วบำรุงผิวทันที จากศศิ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ MissionToTheMoon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับผม เอ่อวันนี้จะมาชวนคุยเรื่องของผลิตภาพแรงงานไทยนะครับซึ่งเป็นบทสัมภาษณ์ของแมกกาซีนของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับเอ่อ โดยเขาไปสัมภาษณ์คุณเมธีสุภาพงษ์นะครับเป็นรองผู้ว่าการด้านเสถียรภาพการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยนะฮะ ก็น่าสนใจผมว่าเรื่องของตลาดแรงงานหลังโควิดเนี่ย และประเทศไทยเองเนี่ยน่าจะต้องมีมุมมองที่ต้องมานั่งคิดกันเยอะเลยนะครับ คุณเมธีเริ่มต้นจากการพูดถึงโควิดก่อนนะฮะ การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในระลอกแรกเนี่ยก็ตั้งแต่กุมภาพันธ์ปีหกสามเนี่ยนะครับก็ นำไปสู่การล็อกดาวน์นะฮะแล้วก็กิจกรรมทางเศรษฐกิจหยุดชะงักนะฮะทำให้ไตรมาสที่สองเนี่ยมีผู้ว่างงานเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดจุดห้า แสนคนและผู้เสมือนว่างงานนะครับซึ่งหมายถึงว่าแรงงานที่มีจำนวนการทำงานต่ำกว่าสี่ชั่วโมงต่อวันเนี่ยนะฮะ เพิ่มขึ้นจาก สองถึงสาม ล้านคนเนี่ยเป็นประมาณ ห้าจุดสี่ ล้านคนนะครับอันนี้ก็เยอะมากเลย ทีนี้พอสถานการณ์ดีขึ้นเราก็เริ่มผ่อนคลายนะครับก็การจ้างงานก็กลับมาดีขึ้นจนกระทั่งเจอโควิดรอบธันวานะครับ ความรุนแรงของรอบธันวาเนี่ยไม่เท่าระลอกแรกก็จริงนะครับแต่ว่าผลกระทบเนี่ยไม่น้อยไม่น้อยไปกว่ากันเลยนะครับก็ผู้ใช้แรงงานมีความอ่อนล้าทางเศรษฐกิจสะสมนะฮะธุรกิจก็อ่อนล้าเป็นผลทำให้ไตรมาสหนึ่งปีนี้เนี่ยจำนวน ผู้เสมือนว่างงานกลับมาที่ ห้าจุดสี่ ล้านคน นะครับแล้วก็มีแรงงานที่เสี่ยงจะตกงานเนี่ยถึง สี่จุดเจ็ด ล้านคน นะฮะ ตัวเลขเหล่านี้เนี่ยจะสะท้อนกลับไปสู่การขยายตัวทางเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ ประสิทธิภาพในการผลิตของประเทศที่ลดลงสิ่งที่น่ากลัวก็คือว่าพอระลอกสามมาระลอกนี้เนี่ยนะฮะ โอ้อันนี้หนักเลยนะครับเรายังไม่สามารถสรุปได้เพราะว่าเรายังอยู่ท่ามกลางระลอกสามนะฮะแต่ว่าคาดว่าก็จะหนักทีเดียวนะครับ เอ่อคุณเมธีระบุว่าประเด็นที่น่าเป็นห่วงสำหรับแรงงานไทยหลังโควิด สิบเก้า คลี่คลายแล้วเนี่ยนะฮะก็คือจบแล้วเนี่ยนะฮะ ผู้ว่างงานและผู้เสมือนว่างงานจะมีอยู่เป็นจำนวนมาก คือมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากตอนนี้ นะครับแล้วก็อาจจะไม่สามารถกลับเข้าสู่ตลาดแรงงานได้ทั้งหมด เพราะในช่วงเกิดการแพร่ระบาดเนี่ยธุรกิจจำนวนมากก็ปรับตัวเอาดิจิทัลเข้ามาใช้เอาระบบ automation เข้ามาใช้นะครับสร้างผลพวงสำคัญคือทำให้ความต้องการแรงงานลดลง ขณะที่ ทักษะแรงงานในโลกธุรกิจยุคใหม่ก็เปลี่ยนไปด้วยนะครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยประมาณการว่าระบบ automation และ digitization เนี่ยจะสามารถมาทดแทนแรงงานได้มากและอาจมีแรงงานสูงถึง สิบห้า ล้านคนนะครับ ที่จะถูกทดแทนด้วยเทคโนโลยีเหล่านี้นะครับ คุณเมธียังบอกต่ออีกว่าจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในปีที่ผ่านมาเนี่ยนะธนาคารประเทศไทยก็ได้ใช้หลายมาตรการนะครับทางเป็นมาตรการทางการเงินเพื่อประคับประคองธุรกิจและก็แรงงานให้สามารถยืนหยัดได้เพื่อรอวิกฤตเริ่มคลี่คลายทั้งมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยนะครับเพื่อมีกระแสเงินสดสำหรับการดำรงชีพและประกอบอาชีพหรือมาตรการช่วยเหลือฟื้นฟูทางการเงินแก่ผู้ประกอบธุรกิจนะครับ ไม่เพียงแต่เรื่องของนโยบายทางการเงินเนี่ยนะฮะก็จริงๆธนาคารประเทศไทยเนี่ยบอกว่าก็ยังได้เข้าไปประสานงานกับภาครัฐนะฮะแล้วก็ภาคเอกชนด้วยเพื่อไปเพิ่มประสิทธิภาพนะครับเพิ่มประสิทธิภาพแล้วก็ อีกอันหนึ่งที่พยายามทำก็คือพยายามผลักดันให้บริษัทขนาดใหญ่เนี่ยลดเวลาการชำระหนี้จากที่ยืดออกไปในช่วงแรกนะครับเพื่อให้เกิดสภาพคล่องขึ้นในระบบบริษัทขนาดใหญ่พอเขาชำระหนี้เร็วขึ้นสภาพคล่องก็เกิดขึ้นกับบริษัทที่ ไซซิ่งเล็กลงนะครับ คุณเมธีเล่าว่ากว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยธนาคารประเทศไทยได้ออกมาตรการทางการเงินให้เหมาะสมกับแต่ละสถานการณ์นะครับโดยเมื่อ เห็นว่ามาตรการไม่ work นะฮะก็จะปรับนะครับเช่นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับธนาคารประเทศไทยก็ ร่วมมือกับกระทรวงการคลังนะครับเตรียมออกมาตรการใหม่นะฮะเพื่อช่วยผู้ประกอบธุรกิจนะฮะให้สามารถรับมือกับโลกหลังโควิด สิบเก้า ได้ดีขึ้นนะครับก็เราก็พอจะทราบกันไปบ้างแล้วผมทวนให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับก็คือมาตรการสินเชื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจ เอส เอ็ม อี โดยมีการขยายขอบเขตลูกหนี้ขยายการชดเชยหรือค้ำประกันความเสี่ยงที่สูงขึ้นนะครับนะฮะ และกำหนดดอกเบี้ยที่เหมาะสมพูดง่ายๆคือว่าทำให้แบงก์พาณิชย์เนี่ยอยากปล่อยมากขึ้นนั่นเองนะครับ สองมีมาตรการพักทรัพย์พักหนี้นะครับ ซึ่งจะช่วยเสริมสภาพคล่องให้กับลูกหนี้โดยสามารถตีโอนทรัพย์ และมีสิทธิ์ซื้อคืนในราคาตีโอนบวกค่าดูแลนะครับหรือว่า carrying cost ซึ่งจะช่วยให้ลูกหนี้ที่ทำธุรกิจทำธุรกิจต่อได้นะฮะมีการต่อออกซิเจนให้นั่นเอง ช่วยลดความเสี่ยงในการขายสินทรัพย์ จะต้องถูกบังคับขายสินทรัพย์ในราคาที่ต่ำเกินไป นะครับ เอ่อเมื่อสถานการณ์คลี่คลายลูกหนี้ก็สามารถที่จะซื้อสินทรัพย์คืนมาได้อันนี้ก็คือสมมติคุณมีโรงแรมอยู่เนี่ยแล้วคุณก็ เอ่อเนี่ยเอาไปเข้าโครงการนี้เนี่ยก็ คุณก็จะกลายเป็นผู้เช่าแต่ว่ายังมีสิทธิ์ในการซื้อคืนเมื่อถึงเวลานะฮะอาจจะผ่านไปสามปีห้าปีก็ว่ากันไปแต่ก็คุณก็ยัง manage ต่อไปได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เรื่องของแผลเป็นทางเศรษฐกิจนะครับ เรื่องของแผลเป็นทางเศรษฐกิจเนี่ย เอ่อคุณเมธีก็บอกว่า ลักษณะสำคัญที่เราเริ่มเห็นแล้วล่ะว่าการฟื้นตัวทาง เศรษฐกิจของไทยเนี่ยมันจะมีลักษณะสำคัญอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามอันอันที่หนึ่งก็คือนะครับเป็นการฟื้นตัวที่ไม่ทั่วถึงนะฮะหรือว่า uneven นั่นเองบางธุรกิจจะฟื้นเร็วบางธุรกิจจะฟื้นช้าพื้นที่บางพื้นที่จะฟื้นเร็วบางพื้นที่ฟื้นช้านะครับ ขนาดธุรกิจก็เกี่ยวพื้นที่ก็เกี่ยวแล้วก็ เอ่อ industry แน่นอนอันนี้เกี่ยวแน่นอนนะครับสองเป็นการฟื้นตัวที่ค่อนข้างนานนะครับซึ่ง อันเนี้ยจะส่งผลกระทบถึงการฟื้นตัวของตลาดแรงงานไทยอย่างมีนัยสำคัญนะครับ และข้อสามเนี่ยมีความไม่แน่นอนหรือว่า uncertainty เนี่ยสูงในเรื่องของการเปิดประเทศและการเข้าถึงวัคซีน ซึ่งจะส่งผลให้การฟื้นตัวเนี่ยอาจจะล่าช้าออกไปอีกนะครับ คุณเมธีบอกว่าจะเห็นว่าวันนี้เนี่ยภาคการท่องเที่ยวฟื้นตัวน้อยเพราะยังไม่สามารถเปิดประเทศได้และการท่องเที่ยวของเราต้องพึ่งพาต่างชาติเป็นหลักนะครับ จี ดี พี ของการท่องเที่ยวเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก สิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งสูงกว่าประเทศอื่นที่อยู่ที่เลขหลักเดียว ทำให้เศรษฐกิจไทยมีแนวโน้มจะฟื้นตัวช้ากว่าประเทศอื่น ขณะที่การส่งออกของไทยกลับมาฟื้นตัวดีขึ้นจากการฟื้นตัวของประเทศคู่ค้าแต่เมื่อเทียบกับประเทศอื่นก็ยังช้ากว่าอยู่ดีนะครับเพราะว่าสินค้าของเราไม่ได้เป็นสินค้าที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงซึ่งเป็นสินค้าที่กำลังต้องการในตลาดที่กำลังฟื้นตัวนี่เองนะครับ นอกจากนี้เศรษฐกิจไทยยังมีจุดเปราะบางแฝงอยู่จนกลายเป็นอุปสรรคในการฟื้นตัวได้แก่ ระดับหนี้ครัวเรือนที่สูงมากโอ้ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่น่าเป็นห่วงมากๆนะครับ ซึ่งโควิด สิบเก้า เนี่ยทำให้หนี้ครัวเรือนของไทยเนี่ยนะครับ ขึ้นมาแตะ แปดสิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ในไตรมาสที่สี่ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และกำลังเพิ่มขึ้นด้วยนะฮะส่งผลต่อการใช้จ่ายของภาคครัวเรือนในเวลาเดียวกันการจัดเก็บรายได้ของภาครัฐที่ต่ำกว่าเป้าก็ยัง กระทบถึงความสามารถในการจ่ายเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลด้วยนะครับซึ่งความเปราะบางเหล่านี้ทำให้การฟื้นตัวทางเศรษฐกิจของไทยอาจจะช้าลงนะครับดูจากงบประมาณรายจ่ายปี หกห้าเนี่ยเราก็พอจะเห็น ทิศทางที่ค่อนข้างจะน่าหวั่นใจพอสมควรนะครับงบประมาณรายจ่ายปีหกห้านี่ผมผมเสริมเองนะฮะไม่ได้อยู่คุณเมธีไม่ได้พูด สามจุดหนึ่ง ล้านล้านบาทโดยประมาณนะครับแล้วก็เป็นงบประมาณขาดดุลนะฮะก็ง่ายคือว่าขาดดุลมันเกือบเจ็ดแสนล้านนะก็คือจะตั้งเป้าเก็บเงินที่ สองจุดสี่ ล้านล้านบาท ซึ่งไอ้ขาดดุลเกิดเจ็ดแสนล้านเนี่ยผมเข้าใจว่ามันคือเต็มเพดานของการขาดดุลที่ทำได้ก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ งบประมาณปัจจุบันบวกกับอีกถ้าจะไม่ผิด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินต้นที่ต้องคืนภายในปีงบประมาณนั้นๆอะไรเงี้ยนะครับบวกกันมาเป็นประมาณเกือบเจ็ดแสนล้านที่ว่านี้ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่ารัฐ ไม่สามารถที่จะเก็บเรื่องของภาษีได้เข้าเป้าเนี่ยก็อันนี้ก็ จะกลายเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ต้องติดตามนะ คุณเมธีบอกว่าแม้ว่าจะมีมาตรการที่รัฐบาลระดมใช้ในช่วงปีกว่าที่ผ่านมาหลายโครงการได้ผลดีแต่เหล่านี้ก็เป็นมาตรการชั่วคราวนะครับสิ่งต้องตระหนักก็คือว่ายิ่งเศรษฐกิจฟื้นช้าความทนทานต่อวิกฤตของภาคธุรกิจและแรงงานก็จะยิ่งลดโอกาส นะฮะลดลงนะฮะโอกาสและจำนวนแรงงานที่จะกลับเข้าสู่ตลาดแรงงานได้ยิ่งช้าและน้อยลงจนเกิดสิ่งที่เราเรียกว่า เอ่อ economic scar หรือว่าแผลเป็นทางเศรษฐกิจบางแผลอาจจะลึก และ ฉกรรจ์เกินกว่าที่จะฟื้นฟูเยียวยาได้ด้วยซ้ำนะครับ รองผู้ว่าการธนาคารประเทศไทยยังย้ำอีกว่าแม้รายได้ของภาครัฐจะลดลงแต่ความจำเป็นที่รัฐบาลต้องใช้จ่ายเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจกลับเพิ่มขึ้นนะครับเพื่อจะช่วยให้แผลเป็นทางเศรษฐกิจนี้มันเล็กลงนะฮะ โดยสิ่งที่รัฐบาลควรให้ความสำคัญนับจากนี้คือเลือกการกระตุ้นให้ตรงจุดมากที่สุด และควรเป็นมาตรการที่นำไปสู่การแก้ปัญหาอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนนะครับ นักเศรษฐศาสตร์บางคนเนี่ยเปรียบเทียบเศรษฐกิจไทยเหมือนกบที่กำลังถูกต้มนะฮะแต่เราไม่ค่อยรู้ตัวเท่าไหร่ทฤษฎีกบต้มเนี่ยนะฮะ แต่โควิด สิบเก้า เนี่ยเร่งความร้อนให้เร็วขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้น เราก็ต้องหาทางที่จะออกมาจากเรื่องนี้ให้ได้คุณเมธีอธิบายว่าก่อนมีโรคระบาดเนี่ยศักยภาพของแรงงานไทยถือว่าค่อนข้างมีความเสี่ยงสูงอยู่แล้วนะครับด้วยโลกธุรกิจปรับเปลี่ยนไปอย่างมากแล้วก็มีเรื่องของเทคโนโลยี disruption นะฮะแต่โควิด สิบเก้า เนี่ยมันทำให้ความเสี่ยงเนี่ยเพิ่มขึ้นไปอีกทำให้แรงงานที่มีทักษะที่ไม่สอดคล้องกับธุรกิจยุคใหม่ตกงานนะครับแล้วก็มีผู้เสี่ยงจะตกงานเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วด้วย ไม่เพียงคุณภาพแรงงานจำนวนคนในวัยทำงานเองก็เป็นอีก ปัญหาสำคัญของตลาดแรงงานไทยนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยประเทศไทยมีประชากรอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเราได้เข้าสู่สังคมสูงวัยโดยสมบูรณ์แบบแล้ว ในขณะที่อีกสิบปีข้างหน้านะครับสิบปีข้างหน้านี่ไม่อีกแป๊บเดียวเองเนี่ย สัดส่วนคนไทยอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปเนี่ยอาจสูงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คุณเมธียกตัวอย่างภาคเกษตรซึ่งปัจจุบันเนี่ยแรงงานส่วนใหญ่เป็นผู้สูงวัยอายุสูงกว่า ห้าสิบ ปี การปรับตัวเข้าสู่เกษตรยุคใหม่ Agritech เนี่ย จะเป็นเรื่องยากทำให้แนวโน้มประสิทธิภาพการผลิตจะต่ำลงเรื่อยๆขณะที่วัยเพิ่มสูงขึ้นนะครับ การที่ประเทศมีผู้สูงวัยในสัดส่วนที่ทำให้ความสามารถในการสร้างรายได้ของประเทศลดลงการนำเทคโนโลยีมาปรับปรุงประสิทธิภาพของการผลิตภาคธุรกิจเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะฮะ หรือการที่แรงงานในปัจจุบันมีทักษะที่ไม่ตรงกับสิ่งที่ธุรกิจต้องการเราเรียกว่า skill mismatch นะฮะหรือว่า skill gap เหล่านี้เป็นปัญหาเชิงโครงสร้างที่ตลาดแรงงานไทยมีมานานละแต่โควิด สิบเก้า เนี่ยเปิดแผลที่ซ่อนอยู่ให้มันชัดมากยิ่งขึ้นนะครับพร้อมกับบ่งชี้ว่ารัฐบาลควรจะเร่งดำเนินการเรื่องใดด้วย คุณเมธีแนะนำว่าสำหรับการระบาดระยะสั้นเนี่ยรัฐบาล ควรกระตุ้นให้เกิดการจัดการแรงงานที่มีอยู่ในปัจจุบันก่อนในแง่ของการช่วยให้แรงงานเข้าถึงตำแหน่งงานที่เหมาะสมกับ ศักยภาพของตัวเองหรือที่เรียกว่า job matching นั่นเองนะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการเพิ่มผลิตภาพให้กับภาคธุรกิจรวมถึงในแง่ของการเพิ่มทักษะแรงงานที่เรียกว่า upskill reskill ให้เหมาะสมกับโลกยุคใหม่ด้วยนะฮะ อันนี้ก็พูดถึงแพลตฟอร์มอันหนึ่งนะฮะชื่อว่าไทยมีงานทำ ดอท คอม เนี่ยเป็นการจับคู่งานกับทักษะแรงงานนะครับเพื่อกระตุ้นให้แรงงานกลับเข้าสู่ตลาดแรงงานได้เร็วขึ้นและมีผลิตภาพ เพิ่มขึ้นนะครับโดยเกิดจากความร่วมมือระหว่างกระทรวงแรงงานคณะอนุกรรมการสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับด้านการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจแล้วก็กระทรวงอวนะครับและอีกหลายหน่วยงานด้วยรวมถึงธนาคารประเทศไทยก็อยู่ในนี้ด้วยนะฮะนอกจากจะจับคู่งานกับแรงงานแล้วเนี่ยแพลตฟอร์มนี้ยังเอื้อให้เกิดการแลกเปลี่ยนบุคลากรที่มีความสามารถระหว่างธุรกิจ เอส เอ็ม อี กับบริษัทขนาดใหญ่และยังเชื่อมต่อระบบกับแพลตฟอร์มด้านการฝึกอบรมที่ทางอวพัฒนาขึ้นด้วยนะครับเพื่อปรับทักษะของแรงงานนั่นเอง สำหรับระยะยาวระยะกลางระยะยาวนะครับ คุณเมธีก็บอกว่ารัฐบาลควรเป็นเจ้าภาพประสานความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐภาคการศึกษาและภาคธุรกิจในการวางสิ่งที่เรียกว่ายุทธศาสตร์แห่งชาติด้านแรงงานนะครับเพื่อนำไปสู่การปรับปรุงโครงสร้างเศรษฐกิจไทยและพัฒนาหลักสูตรการศึกษาเพื่อให้ทักษะของแรงงานเนี่ยสอดคล้องกับระบบเศรษฐกิจใหม่ รวมถึงสร้างศักยภาพในการเรียนรู้ตลอดชีวิตด้วยนะครับ คุณเมธีกล่าวทิ้งท้ายว่าอย่างนี้ฮะ ถ้าประเทศไทยไม่มีการ พัฒนาโครงสร้างแรงงานที่ดีแรงงานไทยจะลุกไม่ขึ้น นะฮะแล้วก็แรงงานไทยจะไม่ยอมหรือว่าอาจจะพัฒนาศักยภาพตัวเองช้า นะครับ ย่อมทำให้เกิดการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ถดถอยลงนะฮะ จากที่เราเคยเติบโต สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้จะเหลือ สาม แต่ถ้ายังไม่ทำอะไรเนี่ยมันจะลดลงไปเรื่อยๆนะครับ ปัญหาเศรษฐกิจก็จะเป็นชนวนไปสู่ปัญหาสังคมทั้งในระดับมหภาคและระดับครัวเรือนนะครับซึ่งจะกลายเป็นแผลเรื้อรังของประเทศที่จะแก้ไขยากมากๆเลยถ้าปล่อยทิ้งไว้นะฮะนี่ก็เป็น บทสัมภาษณ์ของรองผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับต้อง ต้องเป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าต้องคิดเยอะเลยทีเดียวในประเด็นนี้นะครับขอบคุณที่ติดตาม Mission To The Moon นะครับเราพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ
MissionToTheMoon Podcast Presented by
ศศิแอคเนโซล